สวัสดีค่ะ คุณครูสุวัฒนาพินไทยสงฆ์จากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอูก็จะมาสอนบทเรียนออนไลน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เกี่ยวกับคำเชื่อมซึ่งคำเชื่อมเนี่ยเราเคยเรียนแล้วใช่ไหมคะในคลิปประมาณคลิปที่2นะลูกนะแต่วันนี้คุณครูจะมาทบทวนเรื่องคำเชื่อมนะคะ คำเชื่อมเนี่ยตัวชี้วัดของในเนื้อเรื่องนี้ก็คือท 4.1 ป 5/1 นะคะระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคได้ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องนี้หนูสามารถเตรียมอุปกรณ์การเรียนได้นะไม่ว่าจะเป็นดินสอยางลบ สมุดจดความรู้เล็กๆน้อยๆได้นะคะจดความรู้ในวันนี้ที่ครูสอนเพราะว่าตอนท้ายชั่วโมงเนี่ยเราจะมีใบงานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตอธิบายสาระความรู้นะคะว่า เขาระบุไว้ว่าอย่างไรนะคะคำเชื่อมมีหน้าที่เชื่อมคำกลุ่มคำหรือประโยคเข้าด้วยกัน คำเชื่อมใช้เชื่อมประโยคต้องใช้เพื่อการสื่อสารให้ถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะคะเด็กๆมาดูความหมายของคำเชื่อมกันนะคะว่าคำเชื่อมนั้นน่ะหมายถึงอะไรนะคะคำเชื่อมหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมคำหรือข้อความให้ติดต่อเป็นเรื่องเดียวกัน ประโยคจะมีความกระชับและสลัดสลวยขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคำเชื่อมเนี่ยเป็นคำที่ใช้เชื่อมคำแล้วก็เชื่อมข้อความนะคะให้ติดต่อเป็นเรื่องเดียวกันนะคะเด็กๆต่อมานะคะอันนี้คุณครูก็จะมี คำถามให้นักเรียนทำพร้อมกันกับครูอูนะคะซึ่งจะมีเห็นไหมคะกรอบสี่เหลี่ยมนะคะเป็นสีม่วงนะคะเป็นคำว่าเป็นเหตุเป็นผลคล้อยตามการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือขัดแย้งกันนะลูกนะแล้วก็จะมีคำว่าคำเชื่อมให้นะคะเด็กๆสังเกตนะคะที่ครูอูทำตัวหนังสือสีแดงนะคะเห็นไหม เป็นตัวหนังสือสีแดง นะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูตัวอย่างด้วยคำว่าเช่นนะลูกนะหนูไม่ต้องงงลูกหนูดูตรงนี้คำว่าเช่นที่ครูทำเป็นวงกลมสีเขียวไว้นะคะอย่างเช่นข้อที่1เช่นคุณ พ่อและแม่ไปทำงาน ทั้งพ่อทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ไปทำงานนะลูกแสดงว่าคำเชื่อมประโยคนี้มันมีใจความแบบไหนคะเด็กๆเก่งมากค่ะก็คือคล้อยตามกันนะคะก็คือเป็นเนื้อเรื่องไปทางเดียวกันนะคะไม่ได้ขัดแย้งอะไรเลยนะคะก็คือพ่อและแม่เนี่ยไปทำงานนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วข้อที่2นะคะเด็กๆหนูดูค่ะดูพร้อมกันกับครูอูนะคะข้อที่2เช่น ต้องชอบวิ่งแต่พี่ชอบเดิน นะคะดูสังเกตนะคะมันจะมีคำว่าแต่แต่แต่เป็นตัวหนังสือสีแดงๆหนูสังเกตคำว่าแต่อย่างเดียวเลยค่ะลูก มีคำว่าแต่แสดงว่าเป็นคำเชื่อมแบบไหนคะประโยคที่มีความขัดแย้งกันนั่นเองนะคะเด็กๆต่อมา มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือเธอจะร้องเพลงหรือเต้นนะคะ ดูนะเธอจะร้องเพลงหรือเต้นหนูดูประโยคคำนี้ค่ะลูกคำว่าหรือเป็นคำเชื่อมที่มีอะไรคะใจความแบบไหนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วก็ประโยคสุดท้ายนะคะดูนะคะเด็กๆก็จะมีคำว่า เนี่ยเห็นไหมคะเช่นเพราะฝนตกน้ำจึงท่วมเพราะฝนตกน้ำจึงท่วมหนูสังเกตคำว่าเพราะที่ครูทำตัวหนังสือสีแดงๆแล้วก็คำว่าจึงแสดงว่าต้องเป็นคำเชื่อมแบบไหนคะเป็นเหตุเป็นผล เป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองนะคะเด็กๆต่อมานะคะ คุณครูก็จะมาคำเชื่อมอีกอันนึงก็คือ ตัวอย่างเช่นจงเติมคำลงในช่องว่างให้สอดคล้องกับประโยคที่กำหนดให้นะคะตัวอย่างก็คือพลอยและพิมพ์กำลังรับประทานอาหารที่โรงอาหารนะคะเด็กๆสังเกตก่อนสิ่งแรกเลยที่หนูจะสามารถแยกได้ว่า ประโยคนี้มีคำเชื่อมว่าอะไรและมีใจความอย่างไรนะคะสิ่งแรกเลยหนูต้องหาก่อนว่าคำเชื่อมมันคือตรงไหนนะคะ ไปดูกันนะคะว่าคำตอบเราสองคนตรงกันไหมนะคะจากประโยคมีคำว่าและนะคะและเนี่ยเป็นคำเชื่อมนะลูกนะและเป็นคำเชื่อมนะคะเป็นคำเชื่อมเชื่อมคำว่าอะไรเชื่อมกับคำว่าพลอยเห็นไหมสังเกตไหมและมันจะอยู่ตรงกลางของคำระหว่างพลอยกับพิมพ์นะคะ คำว่าพิมพ์นะคะแล้วก็มีใจความอะไรคะคล้อยตามกันนั่นเองนะคะเด็กๆต่อมาดูประโยคต่อมา ไม่เขาก็เธอก็ต้องไปกับฉันไม่เขาก็เธอก็ต้องไปกับฉันคำเชื่อมในประโยคนี้คือคำว่าไม่จุดจุดจุดก็เชื่อมคำว่าอะไรไม่มันอยู่ข้างหน้าคำว่าเขานะคะเชื่อมคำว่าเขากับคำว่าเธอเห็นไหมคะ มีใจความแบบไหนคะเด็กๆเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เขาแล้วก็เธอเนี่ยต้องไปกับฉันให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่าระหว่างเธอกับเขาเนี่ยใครจะไปกับฉันนะคะเด็กๆต่อมา ประโยคต่อมาส้มโอกับส้มเขียวหวานเป็นเพื่อนกันนะคะ สังเกตนะคะว่าคำไหน เป็นคำเชื่อมนะคะคำเชื่อมข้อนี้คือคำว่ากับนะลูกนะ ลองดูนะคะว่ากับเหมือนกันไหมนะคะจากประโยคมีคำว่ากับเห็นไหมคะเป็นคำเชื่อมเชื่อมคำว่าอะไรก็คือส้มโอแล้วก็ส้มเขียวหวานนะคะซึ่งคำว่ากับนั้นน่ะเขาระบุไว้แล้วตั้งแต่คลิปที่น่าจะเป็นประมาณคลิปที่2นะคะที่ครูสอนเกี่ยวกับเรื่องคำเชื่อมหรือคำสันธานนะคะ มีความ คล้อยตามกันนั่นเองนะคะต่อมา ประโยคต่อมาเธอจะอ่านหนังสือหรือจะเรียนกีฬานะคะ อาจจะเป็นเล่นกีฬาก็ได้นะลูกนะ จากประโยคมีคำว่าหรือนะคะมีคำเชื่อมระหว่าง เธอจะอ่านหนังสือแล้วก็ เธอจะเล่นกีฬานะคะเป็น มีใจความคือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะก็คือ เธอเนี่ยเลือกมาว่าเธอจะอ่านหนังสือหรือจะเล่นกีฬาเป็นใจความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยมันไม่สามารถทำพร้อมกันได้ใช่ไหมคะเราต้องเลือกนะลูกนะ ต่อมาดูประโยคต่อมานะคะ เขาชอบสีแดงแต่ฉันชอบสีชมพู ช่วยครูหน่อยสิคะว่าคำเชื่อมในข้อนี้ มันคือคำว่าอะไรนะคะสังเกตไหมเขาชอบสีแดงแต่ฉันชอบสีชมพูแน่นอนค่ะลูกมีคำเชื่อมคือคำว่าอะไรคะ แต่เห็นไหมคะ คำว่าแต่เนี่ยเป็นคำเชื่อมแน่นอนนะคะทีนี้คำว่าแต่ประโยคข้างหน้าของเขาคือคำว่าอะไรลูกประโยคข้างหน้าของเขาคือ เขาชอบสีแดงแล้วประโยคข้างหลังคำว่าแต่เขาคือคำว่าอะไรคะคือฉันชอบสีชมพู เรารู้แล้วว่ามันเชื่อมประโยคนี้นะทีนี้คำเชื่อมคำว่าแต่ลูกมีใจความเป็นแบบไหนก็คือขัดแย้งกันนั่นเองนะคะเด็กๆดูประโยคต่อไปนะคะมีชัยชอบใช้กำลังจึงมีเรื่องชกต่อยเป็นประจำนะคะมีชัยชอบใช้กำลังจึงมีเรื่องชกต่อยเป็นประจำแน่นอนค่ะลูกพอหนูเจอประโยคนี้นะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนทำข้อนี้ได้นะ มาดูกันคำเชื่อมข้อนี้คือคำว่าจึง จึง เป็นคำเชื่อมประโยคข้างหน้าของคำว่าจึงคือคำว่าอะไรคะมีชัยชอบใช้กำลังและประโยคข้างหลังของคำว่าจึงคือ มีชัยมีเรื่องชกต่อยเป็นประจำนั่นเองทีนี้คำว่าจึงเป็นคำเชื่อมแบบไหนเป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองนะคะเด็กๆทีนี้มาดูตัวอย่างต่อมานะคะประโยคนะคะถึงเขาเป็นนักมวยฉันก็ไม่กลัวเขา สังเกตไหมถึงเขาเป็นนักมวยเนี่ยมีคำเชื่อมและหนึ่งคำคือคำว่าหนึ่งมีคำว่าถึงแล้วก็มีคำว่าก็เอ๊ะ คำตอบเราสองคนตรงกันไหมเด็กๆเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะก็คือ ถึงจุดจุดจุดก็เป็นคำเชื่อมนะคะเชื่อมคำว่าอะไร เขาเป็นนักมวยเห็นไหมคะเพราะว่าอะไรถึงมีประโยคต่อท้ายคือคำว่าเขาเป็นนักมวยใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นนักมวยแล้วก็ ประโยคอันที่สองคือ อะไรคะเด็กๆฉันไม่กลัวเขาเห็นไหมคะ มีแล้ว มีใจความแบบไหนก็คือเป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองนะคะต่อมาถ้านุดีต้องการเก็บเงินก็ควรใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะช่วยครูหน่อยลูกว่าคำตอบข้อนี้มันตอบว่าอย่างไรนะคะสิ่งแรกที่เราเจอประโยคแบบนี้ปุ๊บ ให้หนูวิเคราะห์เลยค่ะว่าเฮ้ยคำไหนที่สามารถเป็นคำเชื่อมได้นะ คำไหนที่สามารถเอ้ยพอเชื่อมแล้วมันเชื่อมอะไรเชื่อมคำกับคำไหมหรือเชื่อมประโยคกับประโยคไหมนะคะลองดูนะเห็นไหมคะ มีคำเชื่อมคำว่าถ้าจุดจุดจุดก็สังเกตไหม เนี่ยเห็นไหมคะถ้า จุดจุดจุดก็เนี่ยเห็นไหมคะที่ครูทำไฮไลท์ไว้อยู่นะคะอันนี้จะเป็นคำเชื่อมนะคะเชื่อมคำว่าอะไรเชื่อมคำว่านุดีต้องการเก็บเงินเห็นไหมคะซึ่งคำว่าถ้าเนี่ยขอโทษค่ะคำว่านุดีต้องการเก็บเงินเนี่ยประโยคนี้มันอยู่ข้างหลังคำว่าถ้าใช่ไหมคะทีนี้มาดู เชื่อมคำว่านุดีต้องการเก็บเงินและกับคำว่าอะไรนุดีต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนั่นเอง รู้แล้วว่าคำเชื่อมข้อนี้คือคำว่าถ้าจุดจุดก็ที่นี้มีใจความสำคัญอะไรคะเป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองนะคะเห็นไหมคะเด็กๆคำเชื่อมที่เรามาทบทวนในวันนี้มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ เรามาฝึกคำถามกระตุ้นความคิดกันนะคะว่า คำตอบในช้อยเนี้ยควรตอบว่าอย่างไรนะคะคำถามมีอยู่ว่าจงเลือกคำเชื่อมที่กำหนดให้เติมลงในประโยคให้ได้ใจความสมบูรณ์นั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่ามีคำว่าแต่ หรือและเพราะอันนี้คุณครูขอโทษด้วยนะคุณครูลืมสระ ตัวพยัญชนะตัวหนึ่งเดี๋ยวครูเติมให้นะ ตัวหนังสืออาจจะไม่สวยด้วยนะคะต้องขออภัยด้วยนะลูกนะ ดูนะมีคำว่าเพราะมีคำว่าจึงแล้วก็มีคำว่าถ้าจุดจุดก็ดังนั้นจุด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 จึงเพราะจุดจุดจึงหากจุดจุดก็แล้วก็เลยนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำข้อความกรอบสี่เหลี่ยมที่ครูทำกำหนดไว้เนี่ยลูกไปเติมเนี่ยเห็นไหมคะในโจทย์อย่างเช่น ดูพร้อมกันนะปราณี จุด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 อารยาไปว่ายน้ำทุกวันศุกร์เอ๊ะจะเอาอะไรดีนะปราณีแต่อารยาไปว่ายน้ำวันศุกร์มันดูเป็นยังไงคะมันดูแปลกๆเนาะ ข้อนี้ตอบอะไรคะเด็กๆเห็นไหมคะปราณีและอารยาไปว่ายน้ำทุกวันศุกร์เป็นข้อความเป็นคำเชื่อมที่คล้อยตามกันนะอันนี้นะไปด้วยกันได้นะคะต่อมาข้อที่2สมพรชอบเที่ยวชมทะเลธรรมชาติ และเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์ป่าไม้ไทยเอ๊ะได้ไหม หรือ สมพรชอบเที่ยวชมธรรมชาติทะเลธรรมชาติหรือเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์ป่าไม้ไทยเอ๊ะมันดูแปลกๆเนาะไปดูเฉลยกันเลยค่ะ จึงนะคะข้อนี้ต้องเป็นคำว่าจึงนะคะจึงเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์ป่าไม้ไทยนั่นเองนะคะข้อที่3น้องไป ทัศนศึกษาฉันจุดๆๆต้องไปกับน้องด้วย นะคะเด็กๆคำตอบข้อนี้คืออะไรไปดูกันเลยนะคะก็คือคำว่าเลยนะคะอ่านใหม่พร้อมกันค่ะเด็กๆพร้อมกัน1 2ไป น้องไปทัศนศึกษาฉันเลยต้องไปกับน้องด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่4จุดจุดจุดอาหารจะหมดเร็วมากทุกคนต้องจุดจุดจุดต้องรีบไปที่โรงอาหารนะคะ สมมติว่าครูบอกว่า ดังนั้นดูนะ ดังนั้นอาหารจะหมดเร็วมากทุกคน จึงต้องรีบไปที่โรงอาหารได้ไหม มันดูแปลกๆเนาะ ลองดูนะคะไปดูเฉลยกันเลยก็คือถ้าอาหารจะหมดเร็วมากทุกคน ก็ต้องรีบไปที่โรงอาหารนั่นเองมาดูข้อที่5ค่ะลูกข้อที่5หากนักเรียนมีเวลาว่างก็ควรศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่านักเรียน มีเวลาว่างเนี่ยนักเรียน ก็ควรที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะต่อมาข้อที่6สุดาชอบวิ่งเป็นประจำทุกวัน จุดๆเขาไม่คิดจะเป็นนักกีฬาวิ่งแข่งคำตอบข้อนี้คืออะไรคะเด็กๆคือคำว่าแต่นะคะก็คือขัดแย้งกันนั่นเองนะคะเด็กๆเห็นไหมคะข้อที่7สุธีเป็นนักกีฬาที่ดี เพราะเขามีน้ำใจนักกีฬานะคะต่อมาข้อที่8เธอจะทำความสะอาดบ้าน หรือจะทำอาหารนะคะก็คือเป็นความเชื่อมที่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราไม่สามารถทำความสะอาดบ้านกับทำอาหารไปพร้อมกันได้นะคะเราก็ต้องเลือก สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะมาดูข้อที่9กันค่ะลูกส้มโอต้องการสอบได้คะแนนดีๆจุดๆเธอแล้วก็จุดๆต้อง ตั้งใจเรียนมากเป็นพิเศษไปดูคำตอบกันเลยค่ะเด็กๆก็คือ ดังนั้นและก็จึงนะคะส้มโอต้องการสอบได้คะแนนดีนะคะดังนั้นเธอจึงต้องตั้งใจเรียนเป็นพิเศษข้อสุดท้ายค่ะลูกก็คืออะไรคะเพราะเขามาหาฉันตั้งแต่เมื่อวานเราจึงคงได้พบ กันนั่นเองนะคะเด็กๆอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องคำเชื่อมที่ครูให้หนูลองทดสอบดูนะคะเห็นไหมคะคำเชื่อมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวสไลด์นี้คุณครูจะมาสรุปรวบยอดนะคะว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องคำเชื่อมนะคะหรือทบทวนคำเชื่อมเนี่ยคืออะไรนะคะเด็กๆคำเชื่อมเนี่ยก็คือมีหน้าที่ที่เชื่อมคำกลุ่มคำนะคะหรือประโยคเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็คำเชื่อมเนี่ยใช้เชื่อมประโยคต้องใช้ให้เพื่อการสื่อความหมายได้ถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะคะเด็กๆเอาละ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์จากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะในเนื้อเรื่องทบทวนคำเชื่อมนะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนเนี่ยเรียนจบในวันนี้จะสามารถทำใบงานได้นะคะและที่สำคัญอย่าลืมทำใบงานด้วยนะเด็กๆนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะฝาก นักเรียนในเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพนะคะเด็กๆทุกวันนี้เชื้อโรคมันติดเชื้อเพิ่มขึ้นไปทุกๆวันนะคะคุณครูจากโรงเรียนสุพิชญาทุกท่านเป็นห่วงนักเรียนทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ